คุณหมอคะ ถ้ามีอะไรกับแฟนแบบไม่ได้ป้องกัน หลังจากนั้นประจำเดือนมาแค่เดือนเดียว แล้วเดือนต่อมาไม่มา จะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ท้องหรือเปล่า
กรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ตรวจปัสสาวะช่วงเช้านะครับว่ามันขึ้นกี่ขีดนะครับ
ครับ
แต่อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ถ้ายังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะครับ ไม่ใช่วัยทองนะครับ คืออายุยังไม่เลย 45 เนี่ยนะครับ การที่ประจำเดือนขาดหายไปเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องของภาวะการตั้งครรภ์ไว้ก่อนเลย
ครับผม
ตรวจปัสสาวะช่วงเช้าดูว่าขึ้นกี่ขีดนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าประจำเดือนเนี่ยยังมาเป็นลักษณะมาบ้างไม่มาบ้าง แต่ถ้าไม่มานานติดต่อกัน 3-6 เดือนเนี่ยต้องรีบไปพบแพทย์นะครับ
ครับผม
น่าจะมีความผิดปกติของไม่ว่าจะเป็นรังไข่นะครับต่อมใต้สมองการสร้างฮอร์โมนที่ผิดปกติ หรือแม้กระทั่งมดลูกเองก็ตาม
ครับ อย่างเดือนหนึ่งนี่ถือว่าผิดปกติไหมฮะถ้าประจำเดือนไม่มา
เดือนยังสามารถ wait and see รอไว้ได้นะครับ
ยังมีโอกาสรอดใช่ไหม
ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับต้องเช็คนะครับว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า
อืม
ยิ่งถ้ามีอาการอื่นร่วมด้วย
ครับ
เช่น เจ็บตึงหน้าอกคลื่นไส้อาเจียน
ครับ ครับ
นะครับ ฉี่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อาจจะต้องตรวจเร็วขึ้น
ครับผมอย่างเคสนี้ถามมาบอกว่ามีอะไรกับแฟน มา1เดือนแล้วประจำเดือนไม่มาแถมไม่ได้ทานยาคุมกำเนิดด้วยโอ้โหนี่ยิ่งเสี่ยงใหญ่เลยนะอาจารย์
ครับ
โอกาสเสี่ยงมากเลย